มาเล่าเรื่องนึงที่เราไปเจอเมื่อคืนนะมาค่ะทุกคนค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนะ ไม่รู้เขาฝันหรืออะไรแหละนะเขาบอกว่า ยมทูตมาบอกเขาว่าอ่า เนี่ยจะถึงวันที่เธอต้องตายเธอต้องไปแล้วนะอะไรประมาณนี้แล้วเขาเลยบอกว่า ขอได้ไหมยังไม่อยากไปเลยนะขอทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะก็บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะ ก็นะมันก็เลยกลายทำให้เรารู้ว่าเออมันก็จริงแหละพอถึงวันที่ ถ้าวันหนึ่งเราต้องไปจากโลกใบนี้นะคะถึงคราวเราแล้วอ่ะเราก็ไม่สามารถไปต่อรองกับยมทูตได้นะว่าเนี่ยนะเราไม่ขอตายได้ไหมไม่ได้ค่ะทุกคนคะ วันนี้นี่แหละเขาเลยมันเป็นเหตุที่แบบว่าเราต้องสะสมบุญ ให้กับตัวเราเราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจนเท้า เราต้องดูแลสุขภาพ เรามีเงินเยอะๆเราก็ต้องดูแลข้างในออกกำลังกายถ้าวันนี้คุณไม่อยาก คุณไม่ไม่อยากอดอ่ะคุณก็ต้องใช้อาหารเสริม ข้อดีในการกินอาหารเสริมอย่างเช่นที่คุณเลือกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอ่ะนะหนึ่งเลยอ่ะ มันกินง่ายคุณชอบ ชอบกินอะไรง่ายๆนะทุกคนเข้าใจไหมนี่เป็นแคปซูลใสๆเนาะกินแล้วก็จะไปช่วยเสริมในเรื่องของการบำรุงสมองบำรุงข้างในตับไตปอดบำรุงหัวใจให้แข็งแรงแล้วก็เร่งการเผาผลาญลดน้ำตาลลดไขมันในเส้นเลือดให้เส้นเลือดไหลเวียนดี คิดดูอ่ะก่อนหน้านี้เวลาเป็นประจำเดือนเลือดของเราจะแบบ ดำ สกปรกมากอ่ะพูดง่ายๆแต่พอมากินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอ่ะมันแดงเป็นเลือดใสแดงแบบชัดเจนมากอ่ะแบบดีมากอ่ะนะนี่แหละข้อดีของการกินอาหารเสริมเขาไม่ใช่ยาแต่เป็น เขาทำมาเพื่อบำรุงเป็นมีคอลลาเจนเนาะบำรุงผมเล็บกระดูกให้แข็งแรงค่ะแล้วผิวพรรณก็จะกระจ่างใสด้วย อ่ะหรือคุณไม่อยากกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคุณก็ไปหาดีท็อกก็ได้ค่ะ คุณแนะนำเลยนะดีท็อกแบรนด์ไหนดีที่สุดครูเคยกินมาหลายแบรนด์แต่ครูชอบเจลลี่ไฟเบอร์นะเจลลี่ไฟเบอร์รสชาติมันอร่อยเปรี้ยวแล้วก็ราคาถ้าสำหรับใครที่มีเงินเดือนมีเงินเยอะเนาะหรือไม่มีก็เก็บเอาทุกคน สามร้อยกว่าบาทนะราคาจริงก็คือสองร้อยเก้าสิบรวมค่าส่งก็สามร้อยกว่าบาท เรายังบอกว่าเฮ้ยเราวางแผนนะไม่ใช่ว่าไม่วางแผนจะหาเงินเก็บเงินนะซื้อเจลลี่กินน่ะจนผอมแล้วก็มาหาเงินเปิดบิลให้ได้อ่ะ เราอยากขายเจลลี่ไฟเบอร์เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยนี่แหละที่จะทำให้เรารวย เนาะเจ้าของแบรนด์เขายังรวยขนาดนั้นเลยอ่ะถ้าเราไปขายบ้างอ่ะ มันคงรวยน่าดูเลยแหละทุกคน เพราะว่า รสชาติมันก็อร่อยแล้วมันกินดีเห็นผลแล้วมัน โหเวลากินเจลลี่ไฟเบอร์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันขี้ออกจนทะลักอ่ะนะออกเยอะมากอ่ะทุกคน มันเหมือนเราล้างลำไส้ล้างทั้งแบบ